ต้องบอกว่าวันนี้เรา พิเศษจริงๆนะครับ เดี๋ยวขอแอดมินอนุญาต เช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงว่ามาหรือยังนะครับไลฟ์สดตอนนี้อ้าวมาแล้ว มาแล้วนะครับ สัญญาณเสียงเป็นยังไง โอเคมาแล้ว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  อ่ะ <laughs> สวัสดีครับโอ้พบกันอีกแล้วนะครับกับ Pitlok Judtem นะครับวันนี้เราอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับเราอยู่ที่พิษณุโลกของเรานี่เองนะครับบริเวณตลาดนัดไดโนเสาร์นะครับหรือ ตอนนี้นะครับก็จะเป็น จุดพักหอยนะฮะเขามีชื่อเล่นชื่อว่าจุดพักหอยก็คือเนี่ยครับ ร้าน เอ่อ ร้านอะไรนะแดกหลายนะครับ <laughs> แดกหลายหรือจุดพักหอยหรือว่าเป็นร้านที่เกี่ยวกับหอยนางรมสดๆมาจากจังหวัดสุราษฎร์เขาก็มีอาหารทะเลกุ้งหอยปูปลาหมึก ปกตินะครับแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าพิเศษจริงๆคือเราทราบมาว่า เขาเนี่ยเพิ่งจะมีเมนูใหม่ได้ไม่นานคือเป็นเมนูหมึกสด หมึกเป็นๆ คือปกติเนี่ยปลาหมึกเนี่ยเวลาขึ้นจากน้ำนะครับปลาหมึกก็จะตายเลยแต่ว่าร้านเนี่ยเขาสามารถทำให้หมึกยังเป็นอยู่แล้วก็มาถึงที่เรามาทำให้เรากินกันแบบสดๆแบบสดจริงๆเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงนะ อันอันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นเมนูบางส่วนของร้านที่ทางร้านได้จัดเตรียมไว้ให้เราก็ต้องบอกว่าหมึกกุ้งปูหอยหอยนี่ใหญ่มากหอยสุราษฎร์นะครับหอยสุราษฎร์ที่เห็นเนี่ยตัวละแปดสิบบาทเท่านั้นโอ้โหสุดยอด แล้วนี่ผมพามาดูทีเด็ดนะครับทีเด็ดจริงๆต้องบอกว่า ปกติเนี่ยถ้าจะแหวกว่ายอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยต้องไปที่ชลบุรีเท่านั้น ถ้าผู้ชมสังเกตนะครับอ่าอันนี้ต้องบอกว่าหมึกเพิ่งลงมานะฮะแล้วก็น้ำดำเนี่ยเพราะว่าเป็นเป็นน้ำที่หมึกเขาปล่อย หมึกของเขาออกมานะฮะดูครับยังว่ายอยู่ต้องบอกว่าในกรุงเทพเนี่ยก็จะมี ประมาณหนึ่งชลบุรีก็จะมีประมาณหนึ่งแต่ที่พิษณุโลกต้องบอกว่าที่เดียวแล้วแถบเนี้ยหาไม่ได้ที่จะมีปลาหมึกเนี่ยแหวกว่ายอย่างนี้แล้วให้ตักขึ้นมาให้เราทานนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องซูมไปอีกกล้องซูมไปอีกผมผมอยากให้เห็นหมึกคือต้องบอกว่าไม่ใช่ภาพตัดต่อไม่ใช่ ซี จี นะครับอันนี้คือหมึกสดๆอ่าหมึกอะไรนะฮะอันนี้หมึกอะไรนะครับหมึกหอมนะครับ <laughs> ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกอันนี้หมึกหอมนะครับมาจากชลบุรีโดยตรงก็คือขึ้นรถมาเลยใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงนะฮะแล้วก็ยังเป็นยังแหวกว่ายอยู่ นี่ถ้าใครที่เคยกินหมึกสดนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้คือหมึกเป็นๆแล้วขึ้นจากน้ำสดๆมาให้เรากินรสชาติเนื้อจะต่างกันโดยสิ้นเชิงนะฮะก็ต้องบอกว่า เป็นครั้งแรกในพิษณุโลกที่ร้านแดกหลายเนี่ยก็ร่วมมือกับ เรียกได้ว่าเป็นต้นทางของการประมงเลยที่เอาปลาหมึก เป็นๆนะฮะสดๆมาให้เรา นะครับ อันนี้ก็ เป็นกรรมวิธีการทำนะครับก็เนี่ยกินได้ทั้งตัวเลยแล้วดูครับดูครับ ดูสดขนาดไหนดูดูสีสียังยังแบบวิ่งวิ่งอยู่เลยนะฮะอ่าเนี่ยเนี่ยคือสดของจริง นะครับ โอ้โห ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็คือเป็น มันมันเป็นเคล็ดลับอ่ะไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะเป็นเคล็ดลับที่จะต้องขนปลาหมึกมาจากทะเลแล้วก็มาที่นี่นะครับแล้วก็กรรมวิธีการทำเนี่ยก็คือแบบเป็นสูตรลับของทางร้านนะครับอ่าเดี๋ยวผมเดินไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ในร้านเนี่ยปกติก็คือก็จะมีเป็น อาหารทะเลซีฟู้ดทะเลเผาตำปูม้าตำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็น หอยนางรมครับหอยนางรมสุราษฎร์ตัวใหญ่ๆเลยนะฮะตัวใหญ่ๆเลยร้านบอกว่าตัวละแปดสิบบาทเท่านั้นแบบเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะฮะอ่าประมาณนี้โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยกับเจ้าของร้านสักนิดหนึ่งนะครับ
ได้ครับได้
อ่า ติดไมค์นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวให้แนะนำตัวแล้วก็แนะนำร้านหน่อยครับ
ได้ครับอ่าผมพี่วุฒินะครับร้านส้มตำแดกหลายนะครับหอยนางรมสุราษฎร์ธานี
ครับ
แต่ตอนนี้อย่างที่บอกว่ามีกิมมิคใหม่คือ
อ่า ใช่
จะมีปลาหมึกตัวนั้นนะครับ ที่บอกว่าเล่นเป็นงานที่ยากมาก
อืม
แล้วก็อยากให้พี่ชาวพิษณุโลกได้ลองทานปลาหมึกเป็นๆครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองลองไปดูทางนู้นดูนะครับจะได้แนะนำไปด้วยเพราะต้องบอกว่าคือเป็นครั้งแรกในพิษณุโลกจริงๆที่เรามีปลาหมึกเป็นๆว่ายน้ำเนี่ยมาให้เราทานกัน
ได้ครับได้
นะฮะ เราก็มี แบบเชฟที่แบบมีประสบการณ์นะครับโดยตรงมาเลยนี่ก็ทำหมึกสดๆนะครับ นี่ เพราะปกติเนี่ยปลาหมึกที่เราทานใช่ไหมครับก็เป็นปลาหมึกที่เรียกได้ว่าตายแล้ว
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ขนส่งมาแบบแช่แพ็คอะไรมาอย่างนี้แต่รอบเนี้ย
ใช่ครับ
คือว่ายๆอยู่เลย
เราเอาปลาหมึกเป็นๆมาให้
ตักขึ้นมา
ใช่ครับ ให้พี่โลก
อืม
แล้วอย่างที่บอกว่าราคาเริ่มต้นที่ไม่แพงนะครับถ้าลูกค้าอยากลองราคาเราเริ่มต้นเพียงตัวละห้าร้อยบาท
ครับ ตัวละห้าร้อย
ไม่แพงแต่ไซส์นี้ไซส์ใหญ่
อ่ะ อย่างอย่างอย่างอันนี้ไซส์ไซส์นี้เท่าไหร่ครับ
พันสองครับ
พันสองนะครับอ่า
พันสองครับ
โอ้โหก็เรียกได้ว่าขนส่งมาเนี่ยก็คือหมึกนี้ก็ ทานได้ทั้งตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมทานได้ทั้งตัวเอ่อถ้าลูกค้าไม่อยากทานเป็นเกรดซาซิมิทานดิบนะครับ
อ่า
เราก็สามารถให้ลูกค้านะครับ มีเตาไปให้ลูกค้าไป
ครับ
grill ได้นะครับ ก็จะได้เพิ่มรสชาติความอร่อยได้ด้วยครับ
อ่า ครับอ่ามีคนถามนะฮะกินแบบซาซิมิใช่ไหม
ใช่ครับส่วนมากที่
อ่าก็คืออย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ หรือว่าลูกค้าจะมีเกรดย่างก็มีขอโทษนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูเกรดย่าง
อ่าอันอันนี้ก็คือหมึกหมึกสดทั่วไป ผมขอเรียกอันนี้ว่าหมึกสด
ไม่ทั่วไปดีกว่า
อ่ะอันนี้หมึกสดก็พิเศษเหมือนกันอ้าวนี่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 
ใช่ครับ เพราะว่าเพราะว่าหนึ่งอย่างปลาหมึกสดทั่วไปเขาจะดองน้ำมา แต่ปลาหมึกนี้เห็นมาการการเก็บของเราก็จะไม่ให้การโดนน้ำเลย
อ๋อ ครับ
รสชาติปลาหมึกมันก็จะมีความหวาน
อ๋อ อ๋อผม ผมเคยได้ยินมาว่าของทะเลเนี่ยอย่าไปโดนน้ำจืด
ใช่ครับ ใช่ครับเอ่อเห็นมาการการเก็บของเราเนี้ย
อ่า ครับ
เราก็ต้องวางบนน้ำแข็ง
อืม
อันนี้เรียกว่าปลาหมึกศอกนะครับ
หมึกศอกนะฮะนี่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 ตัวเท่าศอก
ครับผม
นะครับอ่า
แล้วอย่างแล้วอย่างที่บอกว่าปลาหมึกตัวนี้นะครับ
ครับ
ราคาไม่แพงนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ
อืม ครับ
น่าจะประมาณสองร้อยห้าสิบบาทเองครับ
สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นอืม
เพราะว่าผมขายขีดละหกสิบบาท
ราคาดีมากเลยนะฮะ
ราคาไม่แพงครับ อยากให้ลูกค้าได้ลองมาทาน
ครับ
แล้วเดี๋ยวให้ดูปลาหมึก
อ่ะไปไปทางนู้นครับไปทางนู้น อันนี้ก็ต้องบอกว่าคือต้องมีการดูแลรักษาสภาพน้ำหรือว่าสภาพแวดล้อมให้เป็นพิเศษนะครับ อ่าอันอันนี้อันนี้ก็เหมือนกับว่าเนี่ยแหวกว่ายอยู่ในตู้นี่ฮะอ่า
เขายังตกใจอยู่ เขาตกใจเขาตกใจ
มีมีตกใจนะฮะมีมีปล่อยหมึกมีปล่อยหมึกอ่านี่ครับให้ดูว่าไม่ใช่ของปลอมใส่ถ่านนะครับอันนี้คือของจริงนะ
เขายัง เออ
<laughs> นี่ อืมก็ต้องบอกว่าเป็น เป็นคือแบบเป็นเคล็ดลับ
ใช่ครับ
ที่เราไปรู้จักกับอ่าคนที่ขนส่งมา
เออ ใช่ครับทีมภาคทะเลของเราครับเพราะว่าอย่างที่บอกปลาหมึกเนี้ยเป็นปลาหมึกตกทุกตัวจะไม่ใช่ปลาหมึกรอบนะครับความความแข็งแรงของเขาจะบอกว่าไม่ใช่ว่าเป็นเรืออวนลากมาครับอย่างที่บอกปลาหมึกนี้ต้องเป็นปลาหมึกตกมือทุกตัวครับความ
อืม อ๋อ อ่า อ่า ตกตกมือที่ที่เขาใช้ไอไอโยธกาอะไร
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ยึกยึกยึกอย่างนี้ อ๋อซึ่งปลาหมึกเนี่ยจะมีความแข็งแรงกว่าปลาหมึกที่โดนลากอวน
ใช่ครับความแข็งแรงกว่าครับ
อ๋อ นะฮะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตาตากล้องลองลองดูหน่อยครับ อ่าก็คือว่าอย่างอย่างปลาหมึกพวกนี้นะฮะก็ รอบนึงเนี่ยเขาก็จะส่งอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ครับอาทิตย์ละครั้ง
มามาวันไหนครับมาวันไหน
จริงๆร้านผมนะครับปลาหมึกได้ได้ทานเกรดนี้แน่ๆคือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับอ่า
ครับผมเพราะว่ารอบหนึ่งจะมีแค่ไม่กี่ตัวครับอย่างที่บอกว่าการขนส่งหนึ่งลำบากแล้วก็
อืม
ระบบการเรือมันไม่แน่แน่นอนเพราะว่าบางทีเรื่องเรื่องเอ่อดินฟ้าอากาศด้วยไงครับ
ครับ อืม
แต่นี้ถ้าลูกค้ามาพรุ่งนี้นะครับหรือว่าค่ำๆหน่อยน้ำก็จะใสเป็นน้ำทะเลปกติเพราะว่าตอนนี้เขาตอนนี้ปลาหมึกเขาตกใจเพราะว่าเราเพิ่งลงจากบ่อเพิ่งลงใหม่เขาเขาก็พ่นหมึกเป็นตามปกติ
ครับผม เอาเพิ่งลงใหม่เพิ่งลงใหม่ นะฮะ นี่นี่
แต่เราก็จะมีระบบ skimmer อยู่ข้างๆข้างล่างนะครับที่เขาฟอกเดี๋ยวก็จะทำให้น้ำใสปกติ
นะครับ อ่า แต่แต่ก็ต้องแบบบอกว่าคืออันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงถ้าเกิดแบบมีสิ่งแปลกปลอมหรือแบบคนไม่รู้เอามือจุ่มลงไปนี่
ใช่ใช่ครับหนึ่งอย่างเราจะ
ยกบ่อ
หนึ่งอย่างเราจะไม่ให้ลูกค้าเข้ามานะครับเพราะว่าบางทีการทาครีมหรือว่าผู้หญิงบางคนที่ทาเล็บมาเงี้ยเราจะไม่ใกล้ชิดบ่อเพราะว่าปลาหมึกเขาจะ
ครับ อืม ครับ อืม
sensitive มากแล้วเวลาตกใจเขาก็จะพ่นหมึก
อ่า ครับ เนี่ยครับเนี่ยนะครับพ่นพ่นจนเนี่ยฮะเมื่อกี้น้ำใสๆในตู้นี่ก็คือ หมึกของน้องนะฮะ <laughs> นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ปลาหมึกซาซิมิเนี่ยเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทครับ
นะครับโอ้ ไปทางไหนต่อดีครับเดี๋ยวให้พี่วุฒิช่วยพาเราไปดูเมนูเด็ดที่โต๊ะนะฮะ
ที่โต๊ะ ที่โต๊ะอาหารก็ได้ครับ เกณฑ์เกณฑ์เดี๋ยวแรกนี้ให้ให้พี่กับ
อ่า
ใช้การ
อ่ามีมีคนบอกว่าสนใจหอยนะครับมาได้เลยนะครับหอยนางรมสดๆนะครับ ตัวละแปดสิบบาทเท่านั้นตัวใหญ่ๆเลยอันนี้ก็เป็นหมึกศอกนะครับ
หมึกศอกครับ
ศอกจริงๆอ่า
หาทานยากนะครับถ้าลูกค้าสนใจอย่างที่บอกอย่างอย่างปลาหมึกศอกรอบหนึ่งจะได้แค่ไม่กี่ตัวลูกค้าสามารถโทรมาก่อนเราไม่สามารถจำกัดของได้อย่างที่บอกว่ามันเป็นของสด
ครับ อืม อ๋อก็คือแล้วแต่ว่ามารอบไหนมาเท่าไหร่อืม
ใช่ครับจะได้ของอะไรแต่อย่างปลาหมึกหอมเนี้ยเรามีตลอด
ครับ
ถ้ารู้จักวันนี้เราก็เข้าฟิตครับ
ครับอืมครับ
ก็ไม่ให้โดนน้ำแต่เกรดมันยังเนื้อหวานรับประกันว่าสดแน่นอนครับ
มีคนถามว่าเจ้าของเดียวกับขนมจีนไหมครับ
ไม่ใช่ครับเจ้าของเดียวกันร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเรนโบว์ครับ
อ่า นี่คุณคุณไหมคุณคุณไหม
คุณคุณครับ
<laughs> นะฮะ อ่า ไปทางไหนต่อดีครับ
ครับเดี๋ยวไปแนะนำอาหารก็ได้มา
นะครับ อันนี้ก็เป็นร้านนะครับถ้าใครจำได้คือร้านอยู่ตรงหน้าตลาดนัดไดโนเสาร์นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นของที่เราก็บันทึกภาพไว้เนาะอันนี้น้ำแข็งอาจจะละลายไปแล้วแต่ว่ายังสดอยู่แน่ๆอ่ะมีอะไรบ้างครับ
ครับผม อย่างที่บอกร้านร้านเรานะครับชื่อเอ่อเราเป็นประมาณว่าจุดพักหอยแล้วกันนะครับเพราะว่าหอยเราจะเสนอเรื่องหอยนางรมนะครับก็จะมีเอ่อจะมีหอยแครงหอยแครงมายังครับ
<laughs> จุดพักหอยนะครับจุดพักหอย อืม รอรออยู่นะหอยแครงรออยู่
มิ้นหอยแครงอะมิ้น
นะฮะ
หอยแครง
อ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาตรงตรงหน้าเราก่อนก็ได้ครับนี่
อ่ามีหอยแครงมีหอยหวานนะครับแล้วก็ปูไข่ดองครับ
ครับ ปูไข่ดองนี่เน้นๆเลยนะฮะไข่แน่นๆเลย
ปูปูไข่ดองครับแล้วก็จะเป็นเมนูส้มตำอีกหลากเมนูครับ
อ่า
เพราะว่าจะเป็นส้มตำปลาร้านะครับตำปูม้าตำทะเลต่างๆครับ
ครับ อืมมีคนถามว่ามีกุ้งขาวไหมครับ
มีกุ้งขาวก็จะมีพวกยำกุ้งสดทั่วไปมีครับอย่างอย่างส้มตำกุ้งสดมีทั่วไปครับและนี้ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำนะครับราคาเริ่มต้นที่ตัวละร้อยยี่สิบห้าบาท
อ๋อ ครับ อืม นี่นะครับเป็นเหมือนเตาถ่านแบบญี่ปุ่นนะฮะนี่ดูแบบ
ใช่ครับอย่างอย่างที่บอกว่าลูกค้าบางคนก็
มันเยิ้มๆเลย
ทานตัวเดียวก็ได้เขาก็ดูตามเมนูเพราะว่าเราเราไม่จำเป็นจะต้องสั่งทีละครึ่งโลเพราะเราขายทีเป็นตัวครับ
ครับ อืม ครับผม อืมนะฮะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแดกหลายนะครับหอยนางรมสุราษฎร์ธานีนะครับ
หอยนางรมสุราษฎร์ธานีครับผม
แล้วก็เรามาดูเมนูแบบที่เรียกได้ว่าเป็นเมนูอลังการเมนูพิเศษจริงๆนะฮะก็คือซาซิมิหมึกซาซิมิเนี่ยนะครับเป็นหมึกเป็นๆที่แบบว่าขึ้นมาจากน้ำให้เราทานเลยนะครับ นี่ นอกจากปลาหมึก เราก็จะมีหอยปูกุ้ง มีทุกอย่างจริงๆ
มีทุกอย่างครับแล้วแต่ครับวันไหนถ้าของทะเลเนี่ย
อืม ครับ
ได้อะไรมาเราก็แจ้ง
อืม
ในเพจครับต่อไปก็จะมีหอยมะระ
ครับ
หอยหอยสังมะระซึ่งพี่โลกยังไม่เคยกินเดี๋ยวเดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มว่าอาจจะไม่มีตลอดนะครับอย่างหอยสังมะระหรือว่าจะเป็นใช่ครับ
อืม ฮะ อ๋อ ต้องแล้วแต่รอบใช่ไหมอ่า
ของได้อะไรมาก็จะโพสโพสหน้าเพจแต่เมนูหลักๆหอยนางรมเนี่ยมีทานแน่นอน
ครับ อ่าหอยนางรมนี่อ่ะเน้นเน้นหอยนางรมอีกนิดนึงนะครับอย่างเงี้ยครับใหญ่ๆอย่างเงี้ยดูมือผมผู้ชายตัวใหญ่เนี่ยเทียบกับมือผมเนี่ยตัวเท่าไหร่ครับแบบนี้
แปดสิบบาทครับที่ร้านเป็น
แปดสิบบาทเท่านั้นนะครับตัวใหญ่มาก อันนี้ก็คือแบบมาจากสุราษฎร์โดยตรง
อ่ะอันนี้เป็นของกาญจนดิษฐ์โดยตรงครับ
อ่าครับ
หอยหอยแรงธรรมชาติที่ดีที่สุดคือหอยจังหวัดสุราษฎร์อำเภอกาญจนดิษฐ์ครับ
ครับ ครับผม อืมนะฮะ เดี๋ยวมีพาไปดูตรงไหนอีกไหมครับ
อืมก็ไม่มีอะไรก็มีลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ก็คือร้านนะครับเปิดประมาณกี่โมงถึงกี่โมงครับเดี๋ยวอ่าเรายืนตรงนี้ดีกว่าเราจุดพักหอยเลย
อ่า ได้ครับได้ได้ครับร้านเรานะครับขอฝากนะครับร้านส้มตำแดกหลายนะครับหอยนางรมสุราษฎร์ธานีนะครับตอนนี้พิเศษนะครับ
อืม
มีปลาหมึกซาซิมินะครับซาซิมิมีเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับยังไง
อ๋อมีเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับอ่า
ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์มีทานแน่นอนถ้าเราไง
แต่ว่าวันนี้คือพิเศษที่เอามาให้เราถ่ายอ่า
พิเศษ ใช่ครับอ่าเราให้อ่าให้ทีมได้มาถ่ายเราก็เลยมาก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันแล้วก็จะเปิดสี่โมงเย็นนะครับถึงประมาณห้าทุ่ม
ครับ สี่โมงเย็นถึงประมาณห้าทุ่มนะครับ
ครับ ครับผมลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามได้หรือว่า inbox มา
อืม อ่าโทรมาวันนี้มีอะไรบ้างเมนูอะไรกุ้งหมึกอะไรมาอะไรอย่างนี้
ใช่ครับเมนู ใช่ครับผมหรือว่าลูกค้าจะมาทานส้มตำก็เป็นเมนูเพื่อทั่วไปเรามีครับมีมีอาหารหลากหลายครับ
นะครับ อื ม ครับอ่าเราแบบเข้าโครงการคนละครึ่งเราชนะอะไรไหมครับ
เอาครับ ได้ครับสามารถสแกนทุกโครงการ
ทุก ก็เรียกได้ว่าทุกโครงการเลยอ๋อ
ครับสามารถมาใช้ที่ร้านได้เหมือนกันครับ
วันนี้เงินเราชนะเข้าก็ลองมากันนะครับ
มีมีวันนี้ลูกค้าเริ่ม
อ่า
inbox มาถามแล้วว่ารับเงินใช้อ่าเราชนะหรือเปล่า
ครับ อื
<laughs> ใช้ได้ครับใช้ได้
มนะฮะ อาหารก็ราคาไม่แพง
ไม่แพง
นะฮะเริ่มต้นก็หลักร้อย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทก็มีอ่าส้มตำห้าสิบบาท
ส้มตำอะไรเงี้ยครับ อะไรเงี้ยครับ
อย่างกุ้งเนี่ยกุ้งตัวใหญ่เลยก็ตัวละร้อยยี่สิบ
ร้อยอันนี้อ่าใช่ครับเริ่มต้นที่ร้อยยี่สิบห้าบาทถึงร้อยเก้าสิบบาทครับไซส์ใหญ่แล้วแต่
อย่างเงี้ยไหม อ่า ครับอื มนะฮะก็สนใจก็โทรมาถามได้เบอร์โทรอะไรนะครับ
ได้ เบอร์โทรพี่นะครับศูนย์แปดหกครับสามหกเก้าเก้าศูนย์สามเจ็ดครับ
อืมนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่วุฒิมากๆนะครับ
ได้ครับขอบคุณ Pitlok Judtem เหมือนกันนะครับที่สนใจร้าน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โห
แล้วก็อยากให้คน Pitlok ไม่ต้องไปถึงทะเลแล้ว
ครับ นี
ไม่ต้อ่งถึงทะเลแล้ว
นะฮะเพราะว่ามีคนมาจับให้แล้ว
มีคนมาจับไปแล้วครับครับฝากด้วยฝากด้วย
อ่า ครับเดี๋ยวเราไปดูหมึกกันอีกรอบนึงนะฮะขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอไม่เอออ่า
ครับ
ก็ต้องบอกว่าพอผมรู้ว่ามีหมึกสดๆเป็นๆเนี่ยผมก็รีบพุ่งมาที่นี่เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเมนูนี้เนี่ยเพิ่งเพิ่งมีประมาณ เดือนครึ่งหกสัปดาห์เท่านั้นเองก็คือส่งสัปดาห์ละครั้งนะครับเนี่ยฮะหมึก ตัวเป็นๆว่ายๆอยู่เลยนะฮะแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยทานแบบซาซิมิสดๆเป็นๆอย่างเงี้ยต้องบอกว่ารสชาติเนี่ยแตกต่าง นะฮะอร่อยมากนะครับมีคนละครึ่งมีเราชนะก็มาใช้สิทธิ์ที่นี่ได้โอเคครับนี่ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม Pitlok Judtem นะครับวันนี้ก็ชมกันประมาณเมื่อกี้เท่าที่เห็นนี่ก็ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย คนนะฮะยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพจ Pitlok Judtem นะครับแล้วก็ อีกน่าจะอีกสัก วันสองวันเดี๋ยวเราก็จะเป็นรีวิวภาพนิ่งให้ดูนะครับสำหรับร้านแดกหลายนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ